แด่ครูจุฑามาส สุขโข ตลอดอายุราชการงานของท่าน ต่างกล่าวขานงานประจักษ์เป็นสักขี โอเน็ตผ่านรางวัลประกวดล้วนมากมี เป็นครูดีน่ายกย่องผองผไทย นามของท่านนั้นคือครูจุฑามาส ท่านคือปราชญ์สั่งสอนศิษย์ด้วยพิสมัย ท่านอุทิศคิดทุ่มเททั้งกายใจ ผลนั้นไซร้ศิษย์ได้ดีเพราะมีครู มาวันนี้งานของท่านจำต้องจาก เกษียณพรากจากกันไวใจหดหู่ ความเป็นครูของท่านนั้นน่าเชิดชู ท่านคงอยู่ในใจเราชาวหนองบอน ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนวัดดอนทอง จบชั้นประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนวัดโบสถ์ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนพนัสพิทยาคาร จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนชนกัญญานุกูล จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง วิชาเอกบรรณารักษศาสตร์ วิชาโทสื่อสารมวลชน และจบการศึกษาในปีพุทธศักราช 2527 และในปีเดียวกันได้เข้าทำงานเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดที่โรงเรียนปานพันธ์วิทยา เขตลาดพร้าว จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2532 ได้สอบบรรจุและได้เข้ารับราชการเป็นครูโรงเรียนสุเหร่าบึงหนองบอน เขตพระโขนงในขณะนั้น ปัจจุบันอยู่ในเขตประเวศ จนถึงวัยเกษียณอายุราชการ นับเวลาการรับราชการ 32 ปี 3 เดือน 9 วัน ในตำแหน่งสุดท้าย คือครูวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร
เพราะฉันรู้สึกดีเวลาที่อยู่กับเธอ
ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักกัน รู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย
ฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี
เคยรักเธอเท่าไร ก็ยังรักได้อีก เป็นอย่างไร
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอเธอมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
คุณพระรัตนตรัยในโลกหล้า บันดาลพาครูโสภาหน้าสมร อายุยืนห่างไกลทุกข์สุขอมร ให้สมพรสกุลท่านสุขโขเทอญ
ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร